เอาละครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
คุณต้นอ้อก็เห็นแล้วนะครับ ภาพจากที่ฝรั่งเชื่อว่าวันสุดท้ายของโลกเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น อย่างที่เราเห็นจากภาพยนตร์ที่เสนอไป
ค่ะ
และก็ไม่ใช่มีเรื่องนี้เรื่องเดียวหรือสองเรื่องนะครับ ยังมีอีกหลายเรื่อง ซึ่งบอกถึงเหตุการณ์ว่าวันสุดท้ายของโลกเนี่ยมันจะเป็นอย่างไร
ใช่ค่ะเหมือนเหมือนจะไม่เหลือแล้ว
เรื่องนี้จะทำทำให้ผมคิดถึง
อืม
หนังอีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะเรื่องอะไรคะคุณอาคะ
คือ ปอมเปอี
โอ้ยเรื่องนี้
ดูหรือเปล่า
เป็นยังไงคะคุณอาเหมือนรู้นะหนูรู้โอ้
ไม่รู้ ทำท่าเหมือนทำท่าเหมือนรู้
โอ้ยปอมเปอีเกี่ยวความ
นะเสร็จแล้วก็ไม่รู้
<laughs> ให้คุณอาเล่าดีกว่า
<laughs> คืออย่างนี้ครับ ปอมเปอีเป็นเมืองที่อยู่ในสมัยของโรมัน
เคยได้ยิน อืม
ประมาณ สามพัน ปีที่แล้ว
โหยนานมาก
ก็ไม่นานมากแต่ว่าทฤษฎีของการสิ้นโลกเนี่ยมันก็เกิดขึ้นในช่วงของปอมเปอีเหมือนกัน
อืมยังไงคะคุณอาคะ
ก็คือว่าเมืองปอมเปอีเนี่ยเป็นเมืองที่เมืองท่าท่าใหญ่ทันสมัยเจริญรุ่งเรืองมากนะครับ
อ่าฮะ ใช่ใช่ ใช่ค่ะใช่
ผู้คนมีความสุขมีความเป็นอยู่อย่างดี แบบชาวโรมัน
ค่ะ
ซึ่งสมัยก่อนก็ถือว่า ชาติโรมันเนี่ยเป็นชาติที่มีเจริญ
อืม ความร่ำรวยสูงสุดใช่
อารยธรรมสูงสุดของโลกในยุคเมื่อ สามพัน ปีก่อน
ถือว่าดีที่สุดแล้วอะ
แต่จู่ๆเมืองปอมเปอีก็หายวับไปกับตา
อ่ะ หายไปหมดเลย เพราะเกิดจาก
จาก
จาก
วันสุดท้ายของโลกในตอนนั้น
โอ
โดย้ผ่านมาจากภูเขาไฟภูเขาไฟซูเอเวียตถ้าผมจำไม่ผิด
อ๋อ อุ้ยมันนานมากค่ะ
มันมันพ่นระเบิด
มันเป็นเหมือนลาวาป่ะคะ
ลาวามา ฮะแต่ว่าใครจะไปรู้ว่าคนปอมเปอีอยู่ที่เชิงภูเขาไฟ
ใช่เป็นไฟลาวา
ซูเวียตหรือเซเวียตอะไรผมจำไม่ได้เนี่ยนะ
ใช่ใช่ อ่าหนูเคยดูแต่มันนานแล้วอะค่ะ
อ่าเขาอยู่กันมาเป็นพันๆปีแต่ไม่มีแต่วันหนึ่ง
อ๋อ มันหายไป
แล้วภูเขาไฟนี่มันก็ระเบิดตุ้มมา
ใช
โดยที่ทุกคนไม่รู้ตัว
่
แล้วทันใดนั้น เมืองทั้งเมืองที่เจริญรุ่งเรือง
หายไปในพริบตาเลย
หายไปจนหายสาบสูญไปเลย
โอ้
รวมทั้งก็ยังเชื่อว่ามีทวีปอีกทวีปหนึ่งเขาเรียกว่าทวีปแอตแลนติกอยู่ระหว่าง
ย ค่ะ
แปซิฟิกกับยุโรปเนี่ยเป็นทวีปทั้งทวีป
ค่ะ
ในสมัยของกรีก
โอ้ยกรีกเลยเหรอคุณอา
คือก่อนโรมัน
ค่ะ
อาจจะ ห้าพัน ปี
ย้อนเข้าไปอีกจากสามพัน
เขาก็บอกว่าไอ
ค่ะ
อาณาจักรแอตแลนติกเนี่ยมันเป็นอาณาจักรที่เจริญรุ่งเรืองมากเลย
รุ่งเรืองมาก คนแถวนั้นมีแบบรสนิยมมากแล้วทุกอย่างมีทันสมัยใช่ค่ะ
ก็บอกทันสมัยเหมือนคนสมัยนี้เลย ถ้าคุณเคยอ่านหนังสือมา
ค่ะ
อยู่ๆวันดีคืนดีเกาะทั้งเกาะซึ่งมันเป็น
หายไปเลยอะ เกาะ
เกาะใหญ่เลยนะ
ไม่ได้เกาะหนูนะแล้วหนูไม่ได้เกาะอาหมายถึงเกาะ <laughs> เหหนูล้อเล่น
หนูทำให้อาเสียสมาธิ
<laughs> ดูไม่เห็นคุณอากำลังเล่ามันไงหนูก็เลยลองคุยดูอย่างงี้
เดี๋ยว อ่า
ไม่เกาะทั้งเกาะ
หนูหนูจะให้อาเป็นเกาะเลยนะเนี่ย
<laughs> อ่าเอาเอาต่อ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 คุณอา <laughs> ไม่เกาะทั้งเกาะเป็นยังไง
นี่ ไม่สองเกาะของหนูนี่มัน สองเกาะหนูมันรบกวนสมาธิอาจารย์
ล้านล้านล้านเองโอเค
หลานนะครับ เอาละครับเห็นไหมครับที่ผมยกตัวอย่างเรื่องไอ้เกาะไอ้แอตแลนติกเนี่ยมันหายว่าไปอย่าหัวเราะหายว่าไปแล้วคนทั้งเกาะเนี่ยหายไปตายไป
ค่ะ ใช่
และอันนี้ทฤษฎีนี้ก็ทำให้คนเชื่อเลยว่า
มีการล้างโลกเนาะ
ปัจจุบันนี้มันอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้จู่ๆมันอาจจะมีแผ่นดินยุบวูบลงไป
อืมหนูก็กลัวนะ
แล้วก็เมืองทั้งเมืองหายลงไปจะเห็นได้เมื่อเร็วๆนี้ ตามถนนทางเมืองใหญ่ๆมันเป็นถนนมันยุบลงไป
ถนนน่ะ ถนนยุบรถตกไปทั้งคันเลยนะคุณอาใช่ใช่ใช่หนูก็ดูอยู่
ยุบหายไปไปทั้งคันเลยใช่ไหม ตึกตึกเมืองจีนก็มีหายไปเลยก็ก็เลยเชื่อว่ามีทฤษฎีเกิดขึ้นในตอนนี้นะครับท่านผู้ชมคือว่าโลกเรากำลัง
ยังยุบเลยอ่ะ ค่ะ
ไม่มีแรงดึงดูดในของตัวเองแล้ว
ค่ะ
นะฮะ
ต้องให้คนอื่นดูดแรงดึงดูดแทน
ดูดให้คนอื่นดูดให้
หนูไม่หนูหมายถึงว่าคุณอาบอกว่าไม่มีแรงดึงดูด
หนูบอกให้คนอื่นดูดแทนจะให้ดูตรงไหนอะหนู
<laughs> ดึงดูดหนูล้อเล่นค่ะคุณอาอาต่อต่อแกล้งแกล้ง
ไม่อาเป็นคนซีเรียส
หนูว่ามี
ไอ้เรื่องดูดดูดเนี่ยหนูพูด
หนูว่ามีหน้าที่แกล้งคุณอาให้คุณอาเขวเล่น
ในตอนตีหนึ่งเนี่ยนะแหมมันทำให้หนูให้อาควายแม่อกสั่นขวัญขวาย
<laughs> เห็นเห็นเห็นคุณอากำลังจริงจัง
ก็นี่ทฤษฎีอันนี้นะมันบอกว่าโลกเนี่ยมันมันเหมือนกับเครื่องบินบินอยู่ดีๆเนี่ยใช่ไหม
ค่ะ
อาจจะมีอำนาจของโลกที่มันหมดความดึงดูดมันหายไปแล้ว
แรงดึงดูดเนาะใช่ใช่หายไปได้ยังไง
นี่แหละครับ
ค่ะ
จึงเป็นเรื่องที่อยากจะเอามาพูดมาเล่าในรายการ 25 น.
ค่ะ
เพราะว่าเหตุการณ์อย่างนี้ มันได้เกิดขึ้นแล้วในโลกเหล่านี้
ค่ะ เกิดเกิดขึ้นจริงแล้วด้วยหลายๆเหตุการณ์ที่คุณอาเล่ามาหรือว่าในประเทศไทยหรือว่าต่างประเทศหลายๆเหตุการณ์นะคะคุณอา
ใช่
มันก็เกิดขึ้นโดยที่เราก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไม เกิดได้ยังไงใช่เกิดได้ยังไง
มันไม่เคยเกิดเรื่องเกิดอย่างนี้ ก็คุณก็ได้ยินว่าว่าบางทีประเทศไทยจะมีหิมะตก
เฮ้ยมันจะจริงเหรอคะคุณอา
ก็จริงแล้วตกไปแล้วไงที่เหนือเมื่อเมื่อเอ่อเมื่อเดือนเมษาต้นต้นเดือน
ค่ะ
ลูกเห็บตก
ลูกเห็ดตกเบลอเลยโอ้โห
เป็นท้องทุ่งขาวเหมือนกับหิมะตกเลย
ค่ะหุย ก้อนเบลอเลยค่ะ
แล้วหิมะกับไอ้
ค่ะใช่ใช่
ลูกเห็บเนี่ยพูดจริงนะ ลูกเห็บเนี่ยกว่าจะเกิดเนี่ยมันยากกว่าหิมะหิมะเป็นเกล็ดเล็กๆของน้ำแข็งแต่ลูกเห็บในก้อนน้ำแข็ง
ก้อนใหญ่
แล้วตกมาเต็มท้องทุ่งจังหวัดเลยจังหวัดเชียงรายจังหวัดเชียงใหม่
ใช่ค่ะ
ก็จะบอกว่าหิมะตกก็ก็ว่าได้
โอ้โหแต่เกิดแบบนี้น่ากลัวนะคะคุณอา
และในขณะเดียวกันนะประเทศอย่าง
ค่ะ
ที่เขาอย่างอังกฤษอยู่ดีน้ำท่วม
ค่ะ อ๋อ
และที่อเมริกาคุณก็รู้เขาบอกว่าความหนาวของอเมริกาหนาวยิ่งกว่าความหนาวบนดาวอังคาร
ติดลบมาก หุยดาวมากจนบางคนต้องแบบว่าเสียชีวิตก็มี
นี่แหละครับ
ค่ะใช
ก็อันนี้แหละครับอาจจะเป็นเพราะว่าโลกเรามันเปลี่ยนขั้ว
่ ใช่หนูว่าเปลี่ยนนะ
จากขั้วโลกเหนืออาจจะลงมาขั้วโลกใต้ขั้วโลกใต้ขึ้นไปขั้วโลกเหนือใช่ไหมอะไรที่เคย
เริ่ม เปลี่ยน อยู่เหมือนเดิม
เป็นทะเลทรายอาจจะมีหิมะไอ้ที่เป็นหิมะอาจจะเป็นทะเลทราย
ใช่ค่ะ อะไรที่มันไม่มีอาจจะมี
ถูกต้อง
อะไรที่ไม่เคยมีมันก็จะมีไม่งง
ครับ ไอ้พูดอะไรก็ไม่รู้แต่รู้อย่างเดียวว่าโลกมันเปลี่ยนขั้ว
<laughs> ค่ะ
อันนี้ก็คือเข้าทฤษฎีที่เขาเชื่อว่านี่คือเป็นปรากฏการณ์ เตือนให้รู้ให้เข้าใจว่าโลกเราใกล้ถึงการอวสานแล้ว
ใช่ค่ะ สิ้นสุดแล้วใช่คุณอา
ฉะนั้นผมจึงต้องสงสัยถามคุณต้นอ้อวันนี้ว่าถ้าพรุ่งนี้โลกมันระเบิดแตกไปทันทีทันที
ท่านไม่มีแล้ว
คืนนี้เราจะทำอะไรกัน
ก็ที่คุณอาพูดมาทั้งหมดมันดูน่ากลัวไปหมดเลยค่ะมันเหมือนว่าชีวิตนี้แบบไม่เหลืออะไรแล้วอะ
อืม ไม่เหลือ
ใช่หนูรู้สึกว่า
ก็คุณก็ยังมีเวลา ยี่สิบห้า น
ค่ะ
ที่จะคิดนะครับว่าถ้าพรุ่งนี้มันเกิดระเบิดตุ้มโลกมันไม่มีอีกแล้ว
โอ้ย
ยังมีเวลายี่สิบห้า
ทำอะไรหนูจะมีเวลาทำอะไรทันไหมคุณอา
นนี่ ทำทันไหม
ทำอะไรทันไหม
หนูทำทันได้ไหมหนูทำทันไหม
หนูจะทำอะไรทันไหมคุณอาวะ <laughs> เดี๋ยวเอากลับไปคิดนะคะเอากลับไปคิด
เอาละครับนี่คือรายการ ยี่สิบห้า น รายการที่นำเสนอเรื่องราวที่แปลกแตกต่างในตอนกลางคืนอย่างเช่นคืนนี้ตอนตีหนึ่งนะครับเรามาพูดกันถึงเรื่องถ้าไม่มีวันพรุ่งนี้คืนนี้คุณต้นอ้อจะทำอะไรกันครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ คืนนี้หนูจะดูยี่สิบห้านอให้ทุกคนต้องดูนะคะ
ครับเอาละครับคืนนี้ต้องกล่าวราตรีสวัสดิ์กับท่านผู้ชมนะครับ
ค่ะ และท่านผู้ชมหลายคนเนี่ยอยากจะดู เราย้อนหลังสามารถเข้าไปดูใน
อืม
Facebook ได้นะ search คำว่า
ใช่
ยี่สิบห้า นอนหรือว่า ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ทเวนตี้ไฟว์ ดอท เอส เอส เอ็น ได้เลยค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็พบกันนะครับสำหรับคืนนี้ราตรีสวัสดิ์แล้วก็หลับให้ฝันดีนะครับอย่าฝันถึงวันสุดท้ายของโลกนะครับ
ค่ะฝันดีค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ทำอะไรดีอะคะคุณอา
มาช่วยกันทำดีกว่า
ยี่สิบห้านอ
ยี่ว่าจะทำกันตอนนี้นะ
นั่นน่ะดิพรุ่งนี้ไม่มีแล้วอะ